ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ
รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมชื่อนายเอกวิทย์ผลพูนครับ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของฟาร์มอยู่ที่นี่ครับ
ชื่อฟาร์ม NV Farm
ฟาร์ม NV Farm
อย่างแรกเลยที่ผมอยากถามคือ NV Farm นี่ย่อมาจากอะไรครับ
NV Farm เป็นตัวย่อของแม่และพ่ออักษรย่อครับ
ครับผม อ๋อ
ฟาร์มนี้เริ่มมาปี57 8 ปีแล้วครับ
8 ปีเริ่มต้นจากวัวแบบไหนครับที่นี่
ที่นี่เริ่มต้นมีลูกผสมบราห์มัน
ลูกผสมบราห์มันอ๋อตอนนี้ผมก็เห็นมีหลายสายพันธุ์เลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ ครับ ก็เริ่มต้นมีบราห์มันแล้วก็ขยายมาเป็นมีชาโรเล่
ครับ
ก็เริ่มผสมบีฟบีมาสเตอร์
วีมาสเตอร์
ใช่ครับก็
ครับผม
เน้นหลายสายพันธุ์ขึ้น
เน้นหลายสายพันธุ์ขอพิกัดฟาร์มหน่อยครับผม
พิกัดฟาร์มอยู่บ้านเลขที่ 49 หมู่ 7 ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ เบอร์โทรก็ 0996138381 ครับ
8381ครับผม คุณชื่อคุณพี่อะไรนะครับ
เอกวิทย์ผลพูนครับชื่อเล่นปั๊มครับ
เอกวิทย์ พี่ปั๊ม
ครับ
ผมขอเรียกพี่ปั๊มนะครับผมที่นี่วัวประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
ครับ ที่นี่ประมาณ 35 ตัว
35 ตัวเลือดร้อยกี่ตัวครับที่นี่
ร้อยมีอยู่แม่ 2 แม่แล้วก็ลูก 2 ตัวครับ ตัวผู้ตัวหนึ่งรวมเป็น 5 ตอนนี้
อ๋อรวมเป็น5 ตัวครับผมผมเห็นแยกมีแยกคอกเยอะมากเลยฝั่งนู้นก็มี
ครับ ก็ฝั่งนู้นก็แยกเป็นพวก ไอ้ลูกผสมที่มันไม่ถูกกันชนกันก็จะแยก
อ๋อ ครับผม
แล้วก็จะมีแม่ลูก ที่ คลอดก็จะแยกไปคลอดนู้นบ้าง
แยกไปฝั่งนู้น
ใช่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์
ครับ
ซะส่วนใหญ่แล้วก็ฝั่งอีกคอกนึงเป็นวัวตัวผู้
ด้านหลัง ครับ
ที่แยกหย่านมไปแล้วก็เป็นวัวสาวตัวเมีย
อ๋อเป็นวัวรุ่นยานม
ใช่
วัวรุ่นยานมของพี่นี่ราคาเปิดที่เท่าไหร่ครับอย่างเช่น
วัวรุ่นสตาร์ทมีอยู่
วัวสาว
50,000 60,000 ครับ
50,000 60,000ก็คือเป็นลูกผสม
ครับ
ส่วนมากจะผสมเป็นพ่อพันธุ์ไหนครับในไทยเราบอกหรือว่าเป็น
ส่วนมากก็จะเน้นในไทยแล้วก็จะเลือดนอกก็จะมีใส่แต่เฉพาะไอ้เลือดร้อย
อ๋อครับ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับหรือว่าเลี้ยงแต่วัวเลย
ตอนนี้เลี้ยงวัวด้วยแล้วก็มีออกเคส
อ๋อโอเค
รักษาผสมเทียมข้างนอก
อ๋อเป็นหมอผสมเทียมด้วย
ครับ
พอดีแล้วผมใน ฐานะที่เป็นหมอผสมเทียมนะครับผมอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวนะครับ
ครับ
ก็เผื่อเป็นความรู้กับ FC ผมเห็นมีน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งครับชื่อสมุกจิงกัน109/7
109ครับ
เขาน้ำเชื้อเขา100,000ใช่ไหมโดสละแสนคือพี่มีวัวเยอะขนาดนี้มีเลือดร้อยเลือดอะไรด้วยพี่เคยคิดว่าอยากจะเอามาผสมกับวัวในฟาร์มไหมครับ
ก็อยู่ที่ ความสมัครใจของแต่ละคนถ้า
ครับ
ทุนเขาถึงเขาเหลือเฟือก็ เอามาได้
ครับผม
ถ้าธรรมดาผมก็แนะนำให้เอาน้ำเชื้อถูกๆ
ครับผม
พัฒนาไปดีกว่า
พัฒนาไปดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงด้วยอาจจะไม่ติดก็ทิ้งเงินเปล่า
ครับ
ไอ้เงินแสนนั้นไปซื้อวัว
อืม
อะไรเงี้ยได้เลี้ยงเยอะกว่าครับขั้นตอนก็คือเช็คแม่พันธุ์ที่เป็นสัตว์
ครับ
ว่าไข่รังไข่พร้อมโอเคไหมแล้วก็ตรวจ น้ำเชื้อว่ามีชีวิตวิ่งดีไหมส่องกล้องจุลทรรศน์
ครับ ครับผม
ครับ ก็ แล้วก็นั่นแหละครับมันจะต้องประณีตนิดนึง
ปราณีต
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าไม่พร้อมไม่แม่ที่จะผสมไม่พร้อมก็ไม่ผสมเลยทิ้งไว้รอบถัดไปดีกว่าหรือหาตัวผสมใหม่
อืม ครับเท่าที่พี่ศึกษามาตัวนี้พี่ได้ศึกษามาบ้างไหมที่ เป็นสมุกี้กัน109/7เนี่ยจุดเด่นเขา จ่ายลูกแบบไหนครับ
จุดเด่นก็โครงสร้าง
ครับ
สี
ครับ
โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่
เขาเป็นพ่อพันธุ์ระดับโลกเลย
สี ใช่ครับ
นี่ครับผมคือของเขาดีจริงๆแหละครับแต่ว่าอันนี้ผมอยากสอบถามว่าคือในมุมมองของน้ำเชื้อราคาค่อนข้างสูงนะครับเนาะ
ดีจริง ครับ ใช่ครับแต่ก็ทุกอย่างที่มีราคามันก็ต้องมีดีในตัวของมันอยู่แล้ว
ครับผม
ครับก็อยู่ที่ความสมัครใจว่า รับความเสี่ยงได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็
ครับ อ่า
มีทุนถึงก็ น่าเล่นแต่ถ้า ไม่ได้ก็เอา ธรรมดาพัฒนาไปเรื่อยๆก็จะดีกว่า
ครับผม แม่แดงนี่เป็นเลือดร้อยใช่ไหมครับนี่
แม่แดงเลือดร้อยครับ
เลือดร้อยเป็นลูกพ่อไหนครับตัวนี้
เป็นลูกไอ อะไรนะเรดวิงครับ
เรดวิง
ครับ
ตัวนี้เขาท้องอยู่ไหมครับหรือว่า
ตอนนี้ท้อง KF31
อ๋อเก็บ31
ครับ
ได้กี่เดือนครับ
ประมาณ 5 เดือนครับ
5 เดือน
ครับ
ตัวนี้ขายไหมครับตัวนี้เลือดร้อยตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่เปิดครับ
อ๋อ
เก็บไว้ขยายฝูงครับ
ครับผมเก็บไว้เป็นแม่บล็อก
ครับ
แล้วอย่างตัวนี้ล่ะครับ
ลูกผสมครับ
ลูกผสมโอ้ทรงเลือดร้อยเลยนะผม
ครับนี่ลูกมันตัวข้างล่างครับ
อ๋อนี่
ครับครับ
แปลว่าลูกเขายังกินนมอยู่
ใช่ครับ
นี่ก็เลยผอมนิดนึงนะครับเนาะ
ครับ
ธรรมดาเลยครับผมที่นี่เลี้ยงยังไงบ้างครับใช้หญ้าอะไรบ้าง
ที่นี่เลี้ยงใช้หญ้าสด บางทีก็ใช้หญ้าแห้งก็มี ไอช่วงฝนตกหรือไม่ได้ตัดหญ้าให้ก็จะให้ฟางผสม เสริมหัวอาหารเป็นอาหารข้นครับ
อืม ครับ
ก็
อาหารข้นนี่ใช้เป็นอาหารข้น
อาหารข้นเป็นของแม่พันธุ์โปรตีนอยู่ที่16
เฉพาะเลยไหมหรือว่า
ถึง 18ประมาณนี้ครับ
ครับผมดูครับผมลูกผสมของพี่แกนะครับ ถ้าบอกว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะถ้าบอกว่าเป็นเลือดร้อยไม่มีใบผมยังเชื่อเลยโอ้โหสวยมากเลย นี่
ลูกผสมส่วนใหญ่จะเน้นลูกผสมเยอะ
ส่วนใหญ่จะเน้นลูกผสม
ครับ
เพราะอะไรถึงเน้นลูกผสมครับ
มัน ก็ ผสมขายออกง่ายกว่าเลือดร้อยนิดนึงมันมีตลาดถ้าลูกไอ้เลือดร้อยมันจะราคาสูงนิดนึง
อ๋อ ครับ ครับ
ตลาดอาจจะ สู้พวก ฟาร์มที่เขาประกวดมีชื่อเสียงพวกนั้นเขา ขายออกง่ายกว่าเรา
ครับผม
นอกจากจะสวยจริงๆแต่เอาแบบพื้นฐานแบบถ้าได้ตัวผู้มาก็ขายออกง่ายอะไรพวกนี้ก็เน้นลูกผสม
ครับ ครับ
มีช่องทางออกง่ายกว่า
อืมอันนี้ผมอยากสอบถามในมุมของพี่นะ ตลาดเลือดร้อยเนี่ยตอนนี้ กว้างแค่ไหนครับสำหรับพี่เนี่ย
ตลาดเลือดร้อยก็ กว้างอยู่พอสมควรครับ
ครับ
ก็จะมีพวกฟาร์มใหญ่ๆเขาเล่นกัน
ครับ
ตอนนี้ก็ตามชาวบ้านที่มี
อืม
ทุนเขาอยากเลี้ยงก็เริ่มมีเลือดร้อยเลี้ยง
เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ เขาก็เริ่มเข้าถึงแต่ว่า
อ่า
ข้อดีของเลือดร้อยก็คือมัน พัฒนาต่อไปได้ง่าย
ครับ
ครับมันมีพันธุ์ประวัติอะไรชัดเจนการปรับปรุงพันธุ์
อืม
มันจะง่ายขึ้นแล้วรุ่นลูกมันจะสวย
ครับผมเอ
ก็คือมันมีดีของมันแหละเลือดร้อยแต่ก็
ครับผม
ลูกผสมเราจะไม่รู้ประวัติ
ครับ
แล้วเรา พัฒนายากบางทีก็ใส่ลูกนี้ไม่สวยแล้วก็ลองผิดลองถูกมันเสียเวลา
ครับผม ครับผมนี่มาแม่นี่นะผม เนี่ยตอนแรกเลยผมเข้ามาเนี่ยผมถามเลยว่าใช้เลือดร้อยไหมพี่ <laughs> โอ้โห
ก็ลูกผสมครับ
ดูครับผมตัวนี้ก็ลูกผสม
นับเลือดก็ F2 ครับ
F2 โอ้โห F2 นะครับผม
ใช่ครับ
โอ้โหแม่เทา ดูครับ
ลูก V8
ลูก V8
300
ตัวนี้ท้องอยู่ไหมครับเนี่ย
V8 300 ตัวนี้ท้องครับท้องใส่ไอ้ บีฟมาสเตอร์ครับ
อ๋อ ใส่บีมาสเตอร์เนื่องจากอะไรถึงใส่บีมาสเตอร์ครับ
อยากลองให้เพราะว่าแม่มันดูมีโครงสร้างใหญ่แล้วอยากได้
ครับ
บีฟมาสเตอร์ที่มีโครงสร้างใหญ่แล้วก็บีฟมาสเตอร์มันสายเนื้อ
ครับผม
มันมีเนื้อกล้ามเนื้อเยอะแล้วก็จะเอา โครงสร้างจากบราห์มันเข้ามา cross ผสมครับ
นี่ครับผม สายเนื้อนี่ตัวนี้ ถ้าจด F ก็เป็น F2 นะครับเนาะ
ครับ
โอ้แต่ทรงเลือดร้อยเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหตัวนี้มีราคาไหมครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้130,000ครับ
130,000 130,000นะครับผมตัวนี้นี่ สวยมากๆครับตัวนี้ต้องมาดูตัวจริงนะครับ นี่ แล้วฝั่งนู้นล่ะครับผม
ฝั่งนู้นก็ลูกผสมครับอันนี้แม่ลูกคลอดใหม่ครับ
ฝั่งนี้ก็ลูกผสมนะครับผม ดูลูกผสมแกแต่ละตัวนะครับผมโอ้โห ลูกผสมนะครับ
ผสมนี้คลอดได้ยังไม่ถึงเดือน
อ๋อลูกผสมคลอดยังได้ไม่ถึงเดือน
ครับลูกซันโรโจ
ลูกของซันโรโจลูกวัวของเฮซันนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือถามหน่อยแถวนี้เขาผสมพอบอกราคาได้ไหมว่าเท่าไหร่ครับ
ซันโรโจผสมประมาณเรท1,100ครับ
1,100เอง
ครับ
นี่ครับผมเป็นลูกชายนะครับ
ครับ
ของซันโรโจ อายุเขาประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
คือผมอยากให้พี่แนะนำหน่อยว่าวัวบางท่านเขาประสบปัญหาเรื่องวัวผสมไม่ติดอ่ะในฐานะหมอนะอยาก
ผสมไม่ติด
ให้แนะนำหน่อยครับว่าทำยังไงถึงวัวถึงจะติดอ่ะ ถามแบบนี้เลย
ก็พื้นฐานอันดับแรกๆก็คือร่างกาย
<laughs> ครับ
ต้องสมบูรณ์ ครับ สมบูรณ์ ให้อาหารแร่ธาตุ พวกโภชนาการต้องถึง
ครับ
ครับ ถ้าผสมติดยากมันก็มีหลายปัจจัยอย่างเช่นวัวคลอดลูกวัวแม่
ครับ อืม
พันธุ์จะมีปัญหาเยอะกว่าพวกวัวสาว
ครับผม
วัวสาวจะผสมติดง่าย จะมีปัญหาน้อยมากจะมีพวกที่เป็นแม่ลูกคลอดมาแล้วลูกกินนมเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
ผอม
อืม
ไม่ไออะไรนะระบบสืบพันธุ์มันไม่ได้ไปบำรุงระบบสืบพันธุ์มันบำรุงแต่น้ำนมให้ลูกเนาะ
ครับ ครับผม
มันก็จะผสมติดยากนิดนึง
อ่า
ก็วิธีหลักพื้นฐานก็คือทำไงให้แม่สมบูรณ์ที่สุดหลังคลอดใช่ครับ
สมบูรณ์ที่สุด ครับผมเออ
แล้วก็จะผสมติดง่ายมันก็จะตามมา
ครับวัวที่อยู่ดีๆก็มดลูกทะลักช่วง อย่างเช่นหลังคลอดหรือว่าอยู่ดีก็เขาก็ทะลักออกมาเป็นเพราะอะไรครับ
มันขาดวิตามินแร่ธาตุชนิดบางอย่างแล้วก็ไอเอ็นหลังไอตรงเชิงกรานนะครับมันหย่อนยานไอพวกนี้ก็จะทะลักแล้วมันก็จะมีโอกาสออกมาเรื่อยๆเพราะว่าเอ็นมันจะไม่หด
อ๋อ ครับผม อืม ครับ
เข้าไปคืนแล้วมันก็จะ
อืม
ออกมาได้ตลอด
ผมอยากถามว่าแก้ได้ไหมพี่เอาจริงๆเลย
แก้ได้ไหมก็ยากครับ
ยากใช่ไหม
ใช่ครับถ้าได้เป็นแล้วก็แนะนำคัดทิ้งใช่ครับ
อ๋อ ขัดทิ้งดีกว่า แล้วเขาจะมีสิทธิ์ผสมติดอีกไหมครับ
มีได้ครับก็
อ๋อได้อยู่นะครับเนาะ
ผสมเหมือนวัวปกติทั่วไปแค่มีปัญหาตอนคลอดอาจจะทะลักอีกแต่ถ้าเราสามารถดูแลรักษาได้หลังคลอดหลังทะลักเราก็เลี้ยงต่อไปได้ปกติแต่แค่
อืม ครับผม
เราเพิ่มงานหลังคลอดขึ้นมาเพื่อดูแลมดลูกที่มันทะลักออกมาไม่ให้มันติดเชื้อหรือไม่ให้มันเสียเลือดไปกว่านี้มันอาจจะให้เสียชีวิตได้
ครับ ครับอืมถามปัญหามาแล้วก็อยากถามว่าเอาการป้องกันเลยไม่ให้มดลูกทะลักเลยครับพี่
การป้องกันก็คือปัจจัยหลักก็มีลูกที่ผสมเข้าไปพ่อพันธุ์ที่ผสมเข้าไปลูกไม่ใหญ่เกินไปครับ
เราเริ่มเลี้ยงยังไง ครับ อืม
ถ้าลูกใหญ่ก็มีโอกาสทำให้มดลูกทะลักตอนคลอดเพราะว่าอาจจะต้องช่วยดึง
ครับ
ดึงนี้ก็คือไปกระตุ้นให้มันออกมาทั้งหมดก็มีครับตัวใหญ่ผสมต้องดูขนาดแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ให้เข้ากันแล้วก็
อ่า อืม ครับ อ่า
บำรุงอาหารให้ครบถ้วน
ครับ
ไม่ขาดสารครับ
ครับผมไม่ใช่เราจะเลือกพ่อพันธุ์ตัวไหนก็ได้เนาะ
ก็มีรกค้าง
ครับ
รกค้างก็อีกปัจจัยหนึ่งก็สามารถทำให้มดลูกทะลักได้
อ๋อโรคค้างด้วย
ใช่ครับ
โรคค้างนี่เกิดจากอะไรบ้างครับพี่
รกค้างก็ขาดวิตามินเหมือนกันวิตามินแร่ธาตุใช่
เหมือนกัน อืม
ก็
นี่
มันขับออกมาไม่หมด
ครับ
แล้วก็จะค้างอักเสบมีผลตามมาเยอะแยะครับ
โอ้มีผลตามมาเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วผมอยากถามว่าวัวรกค้างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแบบเรียกว่าอะไรให้เป็นสัตว์ช้าหรือว่าอะไรไหมครับ
ก็มีสิทธิ์ครับก็
ครับ
มดลูกอาจจะอักเสบ
อ๋อ
แล้วก็ มันจะกลับสัตว์นานขึ้น
ครับนี่
ผสมรอบผสมก็จะยืดขึ้น
ครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ครับผมที่มาแชร์ความรู้ให้กับ
ครับ
FC นะครับผม
ครับ
ท่านใดที่อยากมาเยี่ยมชมฟาร์มวัวของคุณพี่ก็มาเยี่ยมได้นะครับเนาะพี่เนาะ
ครับ
อยากให้โทรมาสอบถามก่อนติดต่อมาก่อน
ได้ครับเพราะว่าบางทีไม่อยู่
ครับนี่เพราะบางทีแกก็ออกไปผสมวัวขอบคุณมากครับผม
ครับ ออกไปข้าง ครับผมครับ